สวัสดีครับกิตติครับเมนูแนะนำบายกิตติครับวันนี้อยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครศรีอยุธยาเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเรือเงินล้านร้อยล้านครับท่านผู้ชมนะถึงแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับ ลุงหลานสาขาเจ็ดชื่อร้านนะลุงหลานสาขาเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่านะตามมาเลยครับ โอ้โหร้านร้านใหญ่มากเลยนะมีลานจอดรถกว้างขวางในรถจอดเต็มเลยนะครับ ไอ้อันนี้คืออาคารนะอาคารที่เขาสร้างขึ้นมาโอ้โหนี่ใหญ่มากเลยนะ ก็เขียนว่าลุงหลานสาขาเจ็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอาหารไทยกรุงศรีอยุธยาครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านดีกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก๋วยเตี๋ยวร้อยล้านนะฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรง บางปะบางปะหันนะตรงนี้ก็เรียกว่าตำบลบางว่านะครับขั้นตอนมาถึงนะบรรยากาศโอ้โหกว้างขวางเลยขั้นตอนมาถึงก็คือเขียนเบอร์โต๊ะนะแล้วก็อันนี้คือบินบินน้ำนะเขาบอกว่าเก๊กวัวยี่ห้าลำไรยี่ห้าโอเลี้ยงก็ยี่ห้า โค้กเป๊ปซี่นี่สิบห้าบาทน้ำเปล่าสิบบาท น้ำเปล่าสิบบาทแล้วก็น้ำแข็งเปล่าสองบาทหมายถึงว่าแก้วละสองบาท แล้วก็ ลูกค้าก็สามารถสั่งออเดอร์นะออเดอร์เป็นออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าธรรมดาห้าสิบ ก็พิเศษนี่หกสิบ นะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมันใหญ่จริงนะดูร้านบรรยากาศโต๊ะเนี่ยผมนับดูแล้วนะแต่ละโซนนะ ตรงนี้ก็ประมาณสักสิบห้าตรงนู้นสิบ สิบห้าโซนละสิบห้าสิบห้าสิบห้าประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบโต๊ะอ่ะ เราก็ใช้เด็กเสิร์ฟขั้นตอนมาถึงก็สั่งแล้วก็ส่งออเดอร์ไป เสร็จแล้ว พอนั่งทานเสร็จ ก็ลูกค้าต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวเราตอนจบเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ นะครับนี่คือบรรยากาศเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่เช้ายันถึง มืด ประมาณนั้นอ่ะแล้วแต่ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าเยอะก็อาจจะ ร่นเวลาไปได้ นะครับโอเค นี่ฮะหลักฐานคือเขาเก็บไม่ทันนะฮะ ตรงนี้โต๊ะนี่อ่ะโต๊ะนี่โต๊ะนี้สามนะอ่ะโต๊ะนี้สอง นี่นี่คือหลักฐานนะฮะนี่กิติให้ดูเลยว่าเขาขายดีมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวร้อยล้านตรงนี้สี่นี่ที่สี่มาดูโต๊ะนี้นะอันนี้เราให้ดูหลักฐานโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่โอ้โหนี่กองอยู่นี่เลยนะ นี่แต่ละโต๊ะเห็นไหมแต่ละโต๊ะเห็นไหมนี่คือพนักงานเก็บไม่ทันนะครับ ต้องให้เถ้าแก่ต้องให้เถ้าแก่มาเก็บดูฮะแต่ละโต๊ะนั่นคือกินแล้วหืมเคลียร์โต๊ะไม่ทันน่ะ เนี่ยอันนี้ยามห้าโมงเย็นโอเคนะ เดี๋ยวเราชิมอาหารเลยโอเลี้ยงมาแล้วนี่ นะมีเครื่องดื่มเอาน้ำออกก่อน ภาพนี้ไม่น่าดูเลยนะ เคล้าเคล้าเคล้า นี่โอเลี้ยง ก็โอเคอ่ะ โอเลี้ยง คนเยอะรอนิดนึง ตอนนี้จะเห็นนะนะหลักฐานนะดูหลักฐานที่โต๊ะนะนี่คือทานแล้วนะแต่ละโต๊ะเนี่ยไม่ต่ำมา อย่างโต๊ะใหญ่เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไม่ต่ำมาสิบห้าที่สิบห้าจานอ่าโต๊ะเล็กก็ประมาณสี่สี่ถ้วยเนี่ยเนี่ยหลักฐานนะหลักฐานสี่สี่อยู่นี่ อ่ามาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นี่ธรรมดานะห้าสิบถ้วยใหญ่ถามนิดนึงเดี๋ยว เปิดกี่โมงถึงกี่โมง ตั้ง
เปิดตั้งแต่เช้าแปดโมงครับพี่
ยันมืดเลย
ห้าโมงครับพี่
ห้าโมงเย็นตรงนี้คืออะไรถามนิดนึง
ตรงนี้คือ
ตำบลบางว่าหรือเปล่า
บ้านว่าครับพี่
เอ้าจากอยุธยามาตรงนี้กี่กิโล
จะในเมืองเหรอ
อืมจากในเมืองมานี่
ไม่ทราบครับ
ประมาณสักห้าโลได้ไหม ประมาณได้นะมองซ้ายมือ
ได้ครับพี่
เออแล้วก็ตีขนานถนนคู่ขนานเลยสายเอเชีย เจอร้านเลยลุงหลานสาขาสาขาเจ็ดโอเคครับขอบคุณมากอ่ะขอบคุณครับ บินให้ลุงไหมบินให้ลุงไหมนะ
ไปครับจะไปคิดตังค์ที่เคาน์เตอร์แล้ว
อ่าแค่ไปแจ้งใช่ไหม ครับผมได้เลย โอ้โหนี่ท่านผู้ชมดวงดีเหลือเกิน ลองชิมก่อนนะรสชาติจะเป็นยังไง เข้มข้นอ่ะ ถ้ากินรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วอ่ะ ถ้าคนคนไหนแบบว่าไม่ไม่ชอบจัดรสจัดก็ไม่ต้องปรุง อืม ก็ เหนียวนุ่มอ่ะ เนี่ยดูหมูอ่ะ เนื้อหมูเขาอ่ะ ใหญ่นะ เขาให้ลูกชิ้นสองลูกนี่พูดตรงๆเลยนะให้สองลูก กินได้นะไม่ต้องเดี๋ยวว่าชอบจัดก็ผสมมองตามใจชอบ อืม ถ้ากิติชอบกินจัด มันได้รสแบบจัดจัดเผ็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 ดเค็มเค็มหวานหวานโอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิดจากส้มน้ำส้มนะ ชอบแล้วแต่อันนี้แต่ว่าเกิดว่าลูกค้าไม่ปรุงก็ไม่ต้องปรุง นะ ก็ของเขาเจ้าตำรับของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจริงๆนะครับ ชื่อร้านไหนนะ ลุงหลานสาขาเจ็ด สาขาเจ็ดนี่ก็อยู่บางตำบลบางว่านะตามที่ดู เด็กมันบอกเมื่อกี้ในร้านคนเต็มเลย อืม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้อยล้านครับก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครศรีอยุธยาลุงหลานสาขาเจ็ดวันนี้กิติมาถึงที่แล้วครับโอ้โหรสชาติอย่างนี้เลยครับ จากที่ผมบอกใครอยากมาก็อยู่ที่ตำบลบางว่าอำเภอบางปะหันเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะฮะเดี๋ยวเผื่อมาไม่ถูกดูตามพิกัดแล้วกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ